รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนที่ตั้งใจในการเดินทางไปตามวัดต่างๆนำเรื่องราวดีๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับวัดนั้นๆมาฝากท่านผู้ชมให้เห็นถึงการได้มีโอกาสทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีวันนี้เราไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในงานพิธีมหาพุทธาภิเษกพระพุทโธคลังพระพุทโธน้อยย้อนยุครูปหล่อคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมและพิธีเททองหล่อคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมขนาดเท่าองค์จริงณพระอุโบสถชั้นสองวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครนำโดยท่านเจ้าคุณพระเทพวชิโรดมเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารให้การต้อนรับคณะสงฆ์คณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่นซึ่งในงานนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีเป็นองค์ประธานเททองรูปหล่อเหมือนนำฤกษ์และจุดเทียนชัยและท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นองค์ประธานดับเทียนชัยกิจกรรมเริ่มจากพราหมณ์อ่านองค์การบวงสรวงเทพยดาฟ้าดินจากนั้นเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีทำพิธีเททองรูปหล่อเหมือนและจุดเทียนชัยพุทธาภิเษกพระเกจิคณาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตพระสงฆ์จำนวนสามชุดสวดคาถาพุทธาภิเษกเบิกเนตรสมโภชสวดยัตวัตถุมงคลจากนั้นเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ประธานพิธีดับเทียนชัยประพรมน้ำพระพุทธมนต์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาและอนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธีรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามพร้อมชมภาพกิจกรรมกันเลยค่ะ
ครับกราบสวัสดีครับผมนายถนอมเพ็งมณีนะครับผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ของคุณแม่บุญเรือนโตมุเตมนะครับซึ่งวันนี้วันที่เจ็ดกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันครบรอบวันละสังขารของคุณแม่ครบ ห้าสิบเก้าปีพอดีนะครับส่วนทางวัดของเราก็ได้จัดพิธีมหาพุทธาภิเษก คุณแม่บุญเรือนโตมุเติมก็ไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นพระพุทโธคังซึ่งเป็นพระที่คุณแม่ได้สร้างไว้ตอนที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับตามตำรับตำราตอนที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับ วันนี้ก็ได้ รับ เมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับธีริยานมุนีเจ้าวาดวัดเทพศิรินทร์ได้มาเป็นประธานจุดเทียนชัยให้กับวัดสัมพันธวงศ์ของเรานะครับโดยพระเทพวชิโรดมเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศารามของเรานะครับจัดพิธีพุทธามหาภิเษก สามวาระนะครับสามวาระเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปนะครับโดย สมเด็จเจ้าพระคุณพระธีริยานมุนีได้ ทำเป็นประธานเททองหล่อคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมเท่าองค์จริงพร้อมกับ หล่อนำเลิก อีกจำนวนห้าสิบเก้าองค์นะครับส่วนด้านบนนี้จะเป็นพิธีพุทธาภิเษกทั้งสามวาระวาระแรกเริ่มต้นที่ สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับโดยเจ้าพระคุณสมเด็จธีรยานมุนีจะเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับรอบที่สองก็จะเป็น สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับรอบที่สามจะเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีโดยได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ผู้ช่วยเจ้าวาด วัดบพิตรพิมุขเลขานุการในสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปรินายกนะครับได้เป็นประธานดับเทียนชัยในพิธีก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี พุทธาภิเษกในวันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับบรรดาสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานมหาพุทธาภิเษกที่วัดสัมพันธวงศ์นี้นะครับก็ขอฝาก นะครับไปยังสาธุชนคนใจบุญทุกท่านทั่วประเทศนะครับที่อยากจะเช่าบูชาคุณแม่ไว้สักการะไว้ขึ้นคอก็ติดต่อได้ที่เพจวัดสัมพันธวงศ์หรือมาที่พิพิธภัณฑ์ของคุณแม่วัดสัมพันธวงศ์ได้นะครับตามวันและเวลาก็คือทุกๆวันนะครับเราจะเปิดทุกๆวัน แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้วครับก็กราบขอบพระคุณมากครับ
ช่วงเวลาสั้นๆค่ะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีแบบนี้เราพบกันแต่หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะนำความหลากหลายในเรื่องราวของการเดินทางไปร่วมทำบุญด้วยกันแบบนี้ท่านผู้ชมติดตามรับชมนะคะในทุกๆวันเสาร์และรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยวันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ